คลิปนี้ให้มาดูบรรยากาศช่วงเย็นกับการทำงานของพวกเราครับ กับหน่วยที่สองครับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาครับผมเนาะ กับการขุดคลองไส้ไก่ครับผมของ เจ้า xcmg ครับผม จะพามาดูฝีมือคนขับครับ ฝีมือ control เจ้าคำโต xcmg ครับผม การใช้ปีก slope เนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าใช้กันง่ายๆครับเนาะคนดึงดินเป็นก็ออกมาสวยครับ ดึงไม่เป็นวางมือ control ไม่เป็นก็ออกมาขี้เหร่ครับผม วงสวิงก็ เร็ว ถึงจะเป็นรถขนาด ยี่สิบเอ็ด ตันครึ่งครับแต่ว่าเรื่องของการคล่องตัวเนี่ยถือว่าสุดยอดมากครับ แต่ก็เรื่องของรถพวกนี้ก็เหมือนกับว่าเคลื่อนย้ายลำบากครับเนาะต้องใช้รถเทรลเลอร์เคลื่อนย้ายแต่ว่าเรื่องของการทำงานเนี่ย ผมว่าได้เนื้องานกว่าเยอะมากมายนะครับกับการทำงานที่เปรียบเทียบกับตัว หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่ครับ กับตัวสองร้อยขึ้นเนี่ยเพราะว่าการทำงานนี่คือเนื้องานมันต่างกันเยอะครับผมเนาะ เพราะเรื่องของ พละกำลังเรื่องของการขุดเจาะ และเรื่องของความลึกของการอุ้มบูมอาร์มครับมันจะต่างกันเยอะครับผมเนาะ เนื้อเนื้อแล้วครับผม ช่วงนี้ก็เย็นๆแล้วเนาะใกล้จะเลิกงานแล้วครับ ให้ดูมุมนี้เนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอดครับ ปัญหาอุปสรรคหน้างานพวกเราพวกนี้ก็ช่วงนี้ก็คือการที่มีน้ำในแปลงครับแล้วก็น้ำซึมออกครับเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่มันไม่ใช่ว่าช่วงหน้าขุดดินแล้วครับเนาะแต่พวกเรายังมีงานทำครับเรื่องของการขุดโคกหนองนามันจะสามารถทำได้ครับกับแปลงบางแปลงครับเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกแปลงครับผม เป็นทำงานกันได้กับแปลงบางแปลงก็เลยว่าแปลงไหนเราทำได้เราก็ขุดครับแปลงไหนทำไม่ได้เราก็เก็บไว้ก่อนครับผมเนาะ แปลงไหนท่านละเจ้าของแปลงบอกว่า ลุยเลยเราก็ลุยแล้วแต่ว่าต้องลุยเลยลุยเลยแต่ว่าไม่สามารถบางทีบางแปลงไม่สามารถที่จะขุดได้ครับ แต่แปลงนี้ ของพี่ชานชัยครับผมเนาะ ขุดได้ครับแต่ว่าปัญหามันก็คือเรื่องของน้ำซึมน้ำออกครับ นี่ฮะดูดูตัวอย่างเช่นบ่อเนี่ยผมเนาะ เราสูบน้ำให้สุดแล้วก็วิ่งแล้วก็ขุดให้เสร็จภายในครึ่งวันครับน้ำมันออกไม่ทันใช่ไหมครับ ถ้าเราขุดช้าอ่าชั้นที่สองของเราลงไปครึ่งวันเราจบเลย เพราะเรามัวแต่ถ้าเราสูบเสร็จเราขุดไม่เสร็จภายในครึ่งวันหรือวันหนึ่งนะ น้ำมันจะออกเราก็ต้องสูบใหม่ครับเนี่ยฮะ การรีบเร่งในการทำงานของพวกเราก็เป็นประมาณนี้นะครับเรื่องของ อ่าการทำงานโคกหนองนาก็ โดยประมาณนะเรื่องก็งานก็ต้องรีบเร่งหน้างานบ้างครับไม่ใช่ว่า ทำไม่จบในบ่อน้ำมันออกมาก็จะลำบากพวกเราเหมือนเดิมครับเนาะ น้องๆเข้าใจน้องๆก็ช่วยกันเต็มที่กับกับงานของพวกเรา งานแบบนี้เขาก็เข้าใจเนาะเราก็เข้าใจซึ่งกันและกันเนาะ เนี่ย อืม ใกล้แล้วครับ เหลืออีกน้อยครับเหลือประมาณห้าหกเมตรครับก็จะจบครับเส้นนี้ฮะ เส้นจากฝั่งขวาครับ จากบ่อที่หนึ่งถึงบ่อที่สอง ที่อยู่กราบกราบขวาฝั่งคนพูดนะครับเนาะ ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้ครับแต่ว่าเราบอกว่ากราบขวาครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะได้ลงกราบซ้ายครับ อ่าถ้าเริ่มต้น ฝั่งนี้ก็จะบอกว่าทางนู้นอยู่ขวาเนาะเราต้องขึ้นจากนี้ไป ออกไปยาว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 ไปสุดเข้าบ่อครับผมแล้วก็ clearing พื้นที่ครับ คันสะ clearing ให้จบ พอดีเจ้าของแปลงบอกว่าอยากให้เราทำคันดินทำจ้างพิเศษครับ ทำเป็นร่องน้ำให้ท่านเพื่อจะปล่อยน้ำน้ำมันมา แต่ท่านเอาดูครับ ท่านเอาท่อมาให้เราอย่างมหาศาลเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าโอ้โหสิบห้าท่อนครับ ของพวกเราก็สามารถขุดให้ได้ครับขุดให้ได้แต่ว่าเรื่องของคนงานท่านต้องหามาเองครับผมเนาะ เพราะเราสามารถที่ขุดกับกลบอย่างเดียวครับไม่สามารถที่จะมายืนยกให้ท่านได้ครับเนาะ ต้องต้องเข้าใจเราด้วยเรามีหน้างานที่ต้องต่อไปข้างหน้าครับผมเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะขุดให้ได้วางท่อให้ท่านได้ครับแต่หน้างานของเราก็ต้องไปต่อครับ นี่ฮะฝีมือครับ นิ่งครับผม สบายสบายเลยครับการขุดโคกหนองนา กับเจ้า xcmg ครับ อ่า น้องๆก็ถือว่าโชคดีครับได้มาเรียนรู้โคกหนองนากับด้วยกันแล้วก็ผ่านมาเป็นร้อยแปลงกับเรา ถือว่าน้องๆโชคดีนะผมไม่ซีเรียสครับขอให้น้องๆทุกคนเนี่ย มีใจรักในการทำงานครับรักอาชีพตัวเอง ถือว่ารักอาชีพตัวเองครับ ได้เงินด้วยแล้วก็ได้ประสบการณ์อัน หายากครับกับการขุดโคกหนองนาครับ เราขับรถไมคโครเป็นก็จริงครับ ขุดดินอะไรก็ได้ครับผมขุดขึ้นดงขึ้นดำขุดได้หมดครับไม่มีปัญหาแต่ว่า โคกหนองนาจะหาตรงไหนได้ครับที่จะขุด อ่าขุดได้ครับเนาะมีงานให้ทำ ของพวกเราในงานรอเพียบครับ นี่ฮะ พูดตรงไปตรงมาครับงานเรารอเยอะแยะเลยครับงานโคกหนองนาของพวกเรา รอพวกเราอยู่ นี่ดู ตรงนี้ดินเหลือๆแล้วครับนี่โยนไปจะเป็นเสียนะ เราสามารถที่จะโยนดินไปโน่นครับตรงรถสีขาวจอดครับผมดึงดินเกลี่ยให้ท่านของท่านก็จะสวยงามครับเดินเข้ามาเนี่ยนี่เดินมาเนี่ยโอ้ยสบายมากเลย ผม รู้สึกอิจฉาท่านชาญชัยครับ ว่าท่านมีพื้นที่ตรงนี้หกไร่ครับ ท่านเสียสละพื้นที่ตรงนี้เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยครับศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนของท่านครับชุมชนสวายสอครับแล้วก็ชุมชนของชมแสงครับ ของพวกเราก็ยินดีอย่างยิ่งกันเนาะแล้วก็ได้ที่ได้มาขุดตรงนี้แล้วก็ ขุดไปแล้วก็แปลงสวย อ่า พื้นที่บริบทพื้นที่สวยงามพวกเราก็ขุดแล้วทำได้สวยเราก็ภูมิใจเพราะว่าเราได้มีการโชว์ฝีมือโชว์ผลงานไปด้วยกันเนาะ บางครั้งบางท่านไม่เข้าใจว่าขุดทำไมถึงดินพังดินทลายดินไม่สวย ว่าหน่วยเดืองเนื่องด้วยว่า ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยครับผมไม่ใช่ว่าขึ้นอยู่กับคนขุดครับ แต่พวกเราก็ มีฝีมือครับเรื่องการขุดโคกหนองนาเนี่ย นี่ สบายสบายเลยครับฝีมือฝีมือ คลิปนี้ก็ให้มาดูพละกำลังของเจ้า xcmg แล้วก็ ฝีมือคน control ครับ กับทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาของพวกเรา ท่านบอกว่าถ้าหลบได้หลบให้ท่านหน่อยเราก็เลยไม่ทำลาย อ่า ต้นไม้ของท่านครับหลบให้ได้ครับผม แต่ตรงนี้มานี่เสียไปสองต้นครับต้นไม้ครับเพราะว่าต้องเอาออกครับผม ไม่เอาออกไม่ได้ครับ ขึ้นมาเกียร์ริ่งกองดินเลยครับผมต้องให้เป็นคันได้สวยงามเพราะเวลาขึ้นบูมขึ้นไม่ได้แล้วครับผม นี่ฮะ เราทำคันดินไม่สูงครับสูงออกจากดินเดิมอยู่แค่ประมาณ แปดสิบเซนฮะแล้วก็สวยงามครับผมตรงนี้เนาะถ้าสูงไปก็ไม่เหมาะแล้วครับวันนี้เราทำแค่ จากชั้นดินเดิมครับตรงเบอร์ไม่ไปเนาะทำไม่สูงมากเลยครับ เดินขึ้นมาเพื่อที่จะ เคลียร์ตรงกองนี้ผมเนาะ พอดีมันอ้อมต้นไม้ครับมันเคลียร์ไม่ได้เมื่อกี้ครับต้องขึ้นมาเคลียร์ตรงนี้ครับผม ก็นี่ครับคือหน้างานที่เราสามารถสามารถที่จะ control ได้หมดครับเพราะว่า หน้างานที่ลำบาก แต่พวกเราก็ต้องจัดการบริหารให้ได้ครับเนาะ เราเอาเรื่องแค่นี้มา ให้เป็นปัญหาเราไม่ได้ครับ นี่ฮะ ยอดครับผม อ้อมครับอ้อมต้นไม้เพื่อทำงานครับนี่ฮะ ก็ได้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ามันก็จะได้ไม่สวยหรูอะไรมากมายครับก็ ถือว่าดินอย่างนี้เป็นดินเหนียวครับผมเนาะ ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ พรุ่งนี้ต้องวันนี้ต้องจบครับตรงนี้แล้วก็มันจะสวยงามครับพรุ่งนี้เนี่ยถือว่ามันจะสวยงามแน่นอน น้ำเต็มโอ้โหครับ ดูสวยพรุ่งนี้ก็จะมา ถ่าย YouTube ให้ดูว่า บ่อคลองไส้ไก่ที่เราขุดไป น้ำจะถึงถึงขนาดไหนครับเนาะแล้วก็มาดูเรื่องการเคลียริ่ง ฝั่งนู้นครับแล้วก็ดูบริบทพื้นที่ทั้งหมดของท่าน ว่าออกมารูปแบบไหนสวยงามขนาดไหนครับเนาะ นี่ฮะ ก็ยังให้ดูไปเรื่อยๆครับกับการทำงานของพวกเรา จบแปลงนี้ของพวกเราก็จะได้ไปที่อำเภอเอ้ยขอโทษนะครับตำบลลำดวนครับเขตใกล้ๆกันนะครับเนาะประมาณ ห้าหก กิโลครับ ย้ายไปทำการอีกบ่อเลยครับบ่อ โมเดลสามไร่เหมือนกันครับเนาะแปลงสามไร่เหมือนกัน ของ อำเภอกระสังครับแต่เป็นของพิกัดตำบลลำดวน พวกเราปีนี้ก็ถือว่าโชคดีอย่างมากมายได้ทำงานหลายๆตำบลครับมีโอกาสสัมผัสทุกๆตำบลครับแล้วก็ได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่ เนาะเราก็ถือว่าโชคดีอย่างมากครับ ทำงานแล้วก็รู้จักท่านแล้วก็ได้พึ่งใบบุญท่านพึ่งบารมีท่านครับเนาะก็ อีก ที่ขาดไม่ได้แล้วก็เรื่องของทางอำเภอครับ ทางพัฒนากรพัฒนาการนะครับก็เจ้าหน้าที่นปททุกท่านครับ ที่อำนวยความสะดวกให้เราได้ทำงานแล้วก็เรื่องของให้เรามีงานทำ โชคดีจริงๆครับผมเนาะ ได้งานทำอย่างเยอะแยะมากมาย แล้วก็ได้รับคมนะมันได้ เจอพื้นที่แล้วก็เจอหน้างานที่ ไม่คงที่ครับแล้วก็ไม่เหมือนเดิม ไม่มีแปลงไหนเหมือนเดิมเลยครับผมตั้งแต่ทำงานมาของกระสังครับจะไม่เหมือนกันเลยครับผมเนาะ มันจะไม่เหมือนแปลงเดียวอยู่แถวกาสุรินทร์ครับ ที่จังหวัดสุรินทร์มันจะเป็นแปลงที่เป็นรูปแบบที่มาแปะเอาในแปลงอะ เหมือนกับว่า นาราทาวาครับหรือว่าอ่า สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ครับเนาะเป็นรูปแบบของสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ก็เอามาแปะในพื้นที่ที่กำหนดไว้ครับ ต้องขุดแบบเดิมครับเป๊ะนะครับผมเนาะ ความลึกความกว้างความ แล้วก็รูปแบบการเดินก็เท่ากันหมดเป๊ะครับ แต่ตรงนี้ฮะ เรื่องของ แต่ตรงนี้เรื่องของอ่า รูปแบบของอำเภอกระสังมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับผมเพราะว่า กระสังในรูปแบบการทำแบบออกมาจะไม่เหมือนกันเลย จะคนละเรื่องเลยครับผมเนาะเพราะว่าพื้นที่ยังไงก็เขียนตามรูปแบบไปอย่างนั้นครับเพราะว่าท่านในชั้นอบตได้เป็นคนออกแบบครับ ท่านออกมาดูพิกัดดูพื้นที่เสร็จก็ เอาแบบมาวางแล้วก็ หันซ้ายหันขวาครับ แต่แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันครับบางทีตำอำเภอเดียวกันอย่างกระสังก็ การเขียนแบบก็ไม่เหมือนกันครับเพราะนายช่างก็ ถ้าสิบสองตำบลก็สิบสองอย่างนะครับ ความคิดและวิธีการเขียนแตกต่างกันไปเนาะ เราก็เล่าไปด้วยครับให้ดูรถขุดไปด้วยเนาะ ดูการทำงานของเจ้า xcmg กับคน control ครับ กับอาจารย์ปอนโทรสิบสองครับ น้องคนรุ่นใหม่ครับ เด็ก คนรุ่นใหม่ในการขับโคกไอ้ขับรถขุด ทำโคกหนองนาครับเนี่ยถือว่าอายุยังน้อย ได้มีประสบการณ์ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ทำโคกหนองนามาแล้วก็ ของเราถือว่าผ่านครับ นี่ฮะ ไม้รองแท็กครับห้ามหายครับผม เหลืออีกห้าเม็ดครับจะจบครับผม นี่มาดูใกล้ๆเนาะ ไม่รู้จะจบแบบไหนพี่ผมก็ไม่เคย ไม่เคยขับว่าจะให้จบออกแบบไหนครับก็ยังลองดูว่า ทีมงานเราใช้วิธี ไหนครับในการจบจบงาน นี่ฮะ โอ้ พอดีเลยครับดินเต็มพอดีเลยตรงนี้เนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นสันแข็งฮะ น่าจะเป็นสันแข็ง สันแข็งครับผมแล้วก็ดึงมาเนี่ย ดึงมายาวมายาวมาแล้วก็เจอสันแข็งตรงนี้พอดีครับ เคลียร์ริ่งดินนะครับเนาะ เป็นดินเอาดินเหนียวขึ้นมาโปะ ให้กับ ดินเละข้างบนครับเพื่อที่จะ ไม่ให้มันน่วมมากครับ นี่ฮะ ฝีมือครับน้องๆถือว่าอายุยังน้อยจริงก็จริงแต่ว่าฝีมือในการขับจริงถือว่าโอเคมากๆครับ กับการ control เนี่ยใช้ดินเหนียวครับ เพื่อที่จะดึงแล้วให้มันอ่าเพราะดินนี้มันไม่ไม่ชุ่มน้ำเนาะวันนี้ฝนไม่ตกด้วยแล้วก็ถือว่าโอเคจริงๆฮะ เอามาผสมกับดินโคลนครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานสุรัตน์ขุดโคกหนองนาด้วยเนาะทีมงานรถขุดน้องใหม่ก็จริงครับแต่ว่าเราสามารถได้ทำโคกหนองนาแล้วก็ ผ่านงานมาเป็นร้อยบ่อครับกับทีมงานสำหรับของพวกเราแล้วก็ทีมขับที่มืออาชีพครับอายุยังน้อยก็จริงแต่ว่าถือว่าเป็นมืออาชีพครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ